เดี๋ยวพามาดูวิถีชีวิตคนริมโขงนะครับ แม่ได้หยังอะนะ
อันบ่ได้หยังค่ะ
โอ้บ่ได้หยังเนาะ
ตะกร้าเปล่า
<laughs> โอ้ตะกร้าเปล่าเนาะนึกว่าได้ป่าซะดอก
กาสิลง เอาฝา
โอ้พ่อนอนอยู่อันอยู่นี่เลยบ่
เอาได้ครับ
พ่อนอนอยู่นี่เลยบ่
มานั้นพัก
โอ้มาพักพักยังไงนี่
ถ้า พักรอคิว
รอคิวออกไปหาปลา
รอคิวออกไปหาป่า
พ่อพาผมเข้าไปเบิ่งทางเนินแน่ว่าพ่อ
เอาเชิญเชิญเชิญ
อืม
เชิญเชิญเลย
นี่นะครับ จะเป็นวิถีชีวิตคนนครพนมนะครับ ที่อาศัยอยู่ในริมแม่น้ำโขงนะครับนี่พ่ออันถือพาเพศอย่างไรนี่
อันนี้สิเอาขึ้นไปล่ามงัว
ลาบงัว
ล่ามล่ามล่าม
ล่ามอ๋อล่าม พ่อนอนอยู่นี่เลยบ่ครับ
ครับนี่
โอ้นอนอยู่นี่นะครับป้าด
มุ้งมุ้งมุ้ง ใช่มุ้งมุ้งอยู่นี่
อ๋ออันนี้จะเป็นมุ้งเนาะครับ
ใช่
พ่อนอนผู้เดียวเลยบ่
เออนอนคนเดียวครับ
โอ้นอนผู้เดียวกลางคืนนี่กะหาปลาบ่พ่อ
กลางคืนนอนรอคิว
นอนรอคิวเอาปลาหรือว่า
นอนรอคิวออกไปเอาปลา
อ๋อต้องรอคิวนำบ่พ่อ
รอคิว
อ๋อ
เพราะเรือมันหลายเรือมัน เกือบสามสิบลำ
ต้องสามสิบแล้วแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าอ่าถึงคิวเราจังทีนะพ่อ
มันก็ไปจดเขาไปจดต่อกันไว้ต่อกันไว้
อ๋อผู้ใดมาก็คือคล้ายๆวินแม่นบ่พ่ออ๋อครับ
อ๋อ คล้ายๆวินคล้ายๆวินมอไซค์นั่นแหละ รอบนี้คนนี้ไปแล้วก็รอบใหม่มาผู้ใหม่ไป
อ๋อ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เข้าใจแล้วครับก็คือเอ่อออกไปหากินก็ต้องรอคิว
อืม
พอหมดเขาเข้ามาเราก็ออกไปต่อเนาะครับอ๋อ
อืมคล้ายๆวินคล้ายๆวินมอไซค์นั่นแหละ
ครับแต่ละเทื่อนี่พ่อได้ป่ายังเนี่ย
ปลาอีตุ
ปลาอีตู้
ปลาหมก ปลาหมกบาน
อ๋อตัวใหญ่สุดพ่อได้เนี่ยตัวจักโล
ปลาอีตุนี่ก็หกโลเจ็ดโลนี่แหละบ่เกินนี้
อ๋อ ครับอันนี้บ่อเรือพ่อออกไปนี่
ครับนี่แหละเรือ
โอ้เรือนี้นั่งได้จักคนพ่อ
เป็นสิบนะครับ
โอ้เป็นซิปอืม
ประมาณสิบคน
อันนี้มองพ่อจักเม็ดอันนี้
ความลึกหรือว่าความยาวครับ
ความยาวครับ
ความยาวประมาณแปดร้อยเมตร
แปดร้อยเมตรปาดแปดร้อยเมตรอันอันนี้มองมองจากเซนพ่อสะ
แปดร้อยเมตรมี อันนี้สิบหกเซนครับ
โอ้มองสิบหกเซนนะครับปกติพ่อไปหานี่ไปจักคนครับ
เดี๋ยวผู้เดียวครับ
ไปผู้เดียวโอ้บ่ได้เอาเมียไปนำบ่
บ่บ่
โอ
ต้านลมนักเหือ้
นี่ครับอุปกรณ์ทำมาหากินนะครับอันนี้ก็จะเป็นมองประมาณจักผืนพ่อมดนี้นี่
โอ้หลายหลายครับ
โอ้หลาย
ทุกชุดตั้งแต่หน้าแรงคุณละ
อันนี้ก็ โอ้ถึกสุดตั้งแต่หน้าเลยอันนี้อันเขาใส่อย่างจะพ่ออันนี้
นี่ขังปลาไว้ขังปลา
อ๋อไว้ขังปลาปลาก็ใส่ตะกร้านี่เนาะพ่อ
ปลาน้อยใส่ตะกร้า
อ๋อครับ
ปลาใหญ่ก็ที่ใส่อย่างนั้น
อันนี้บ่งนอนเว้นบ่พ่อนี่
อันนี้มองนอนเบ็ด
<laughs> โอ้นอนเว้นกับเมียนะครับ นี่
เออ
สองอันเลยเมียอันนึงพ่ออันนึงนะครับ
มีสวนสวนสวนย่อม้
โอ
ท้ายแพ
อยู่ในเรือนะครับ อยู่ในเรือก็มีสวนหย่อมเหมือนกันนะครับ พ่อขอเบิ้งหน่อยเด้อนี่
เชิญเชิญเชิญระวังตลาดเด้อ
อ๋อเดี๋ยวจะพาลาดลื่นนะครับป๊าดมีมะขวิด มะขวิดมะพริกโหจิเคอร์นะครับ พ่อไต้ไปเอาจังไดสะมันอยู่ไก่ปะนะ
โอ้มันไปได้ไปได้
โอ
ย่าง้ไปตามไม้แหละ
มารีวิวการย่างไปเก็บอัน มะพริกให้ผมเบิ่งแน่
โอ้ มันยังบ่ทันได้เป็นนะ
โอ้ยังบ่ทันละเป็นบ่พ่อ โอ้มะพริกทันละเป็นนะฮะ
ปฏิท่านได้เป็น
ครับป๊าดปุไก่กันแต่ผู้ ไก่อีหลีครับเดินไป
ย่างใกล้ไปนะ
อันตรายเลยนะพ่อนี่
บ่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 
ผมนี่ละอันตรายนี่นะ โอ้โหนะครับ อันนี้ก็จะมีผักผักยังไม่แน่พ่ออันนี้
เอาไปหัวเสือนะ
อันนี้ใบหัวเสือแล้วก็คือคือเครือมันแก้วเนาะพ่อนี่
ก็ไอ้ ฮะ
คือเครือมันแก้วเนาะ
บ่บ่ผักขาวทอง
โอ้ผักข้าวทองเนาะอันนี้
อืม
อันนี้ผัก ผักเสือบ่
ไปหัวเสือไปหัวเสือ
บะใบหัวเสือ แล้วก็จะมีมีอย่างแน่สะอันนี้บักไผ่ใบยังอันนี้
มีอย่างสะระแหน่บ่
โอ้อันนี้สะระเน่นะครับ ที่ปลูกกินบนเรือ โอ้นี่ไงหมักพริกนะฮะ
พริกนี่แหละข้างหลัง
หมักพริกบ่ทันละเป็นมะนะครับ พริกทันละเป็นลูกเป็นผลผลิต อันนี้ก็จะเป็นเครือหมักบวบ
อืม
แม่นบ่พ่อ
ครับ
อ่าผมเข้าใจถูกเนาะอันนี้จะเป็นเครือหมักบวบนะครับที่
อันนั้นมักฟักมีมักฟักน้ำนี่
สิได้หมักพัก
นี่มักฟักข้างหลังนี่
โอ้มีหมักพักนำนะครับ
ฟักกำลัง
หาจะปลูกบ่พ่อนี่
ครับหาปลูก้
โอ หาจะปลูกนะครับป๊าด
มีอินทผลัมน้ำน่ะสองต้นอินทผลัม
พูนะ ป๊าดอยู่ในแพก็ยังมีอินทผลัมนะครับ อินทผลัม <laughs> เอามาปลูกไว้ถ้ามันใหญ่ก็เอาออก
ซ้ำซ้ำ
ซ้ำนะครับนึกว่าจะปลูกในแพเลยนะครับ
บ่บ่
โอ้
จะรับน้ำหนักบ่ไหว
โอ้รับน้ำหนักบ่ไหวนะครับป๊าดแนวอยู่แนวกินพ่อเนาะ
แพพอเพียงกันนี่ก็ว่าแพพอเพียง
แพพอเพียงนะครับ ผมคอยมาแต่ไกลผมเห็นเลยว่าโอ้แพพ่อนี่เป็นตาลงมาเล่นแท้มีแต่แนวอยู่แนวกินนะครับ นี่ มีพืชผักสวนครัวนะครับ
นั่ง ดังไผ่ย่างปลา
ดังไพ่อยู่ใส่สันพ่อ
แก้ม อยู่นี่อยู่นี่ดังไผ่อยู่นี่
โอ้มีเตาไฟนะครับ มีเตาไฟ โอ้อันนี้จะเป็นเตาไฟชงกาแฟนะครับ
ส่งกาแฟ
นี่อย่างนี้จะเป็นเตาไฟนะครับ นี่ เตาไฟเอาไว้ชงกาแฟ พ่อลงเรือนี่ใส่ชูชีพอยู่บ่
มีมีดิ
อ๋อมีชูชีพนะครับ
อันนี้ซูชิเพื่อ
อืม
safety safety
ครับโอ้ย
อันตราย
บรรยากาศดีนะพ่อนครพนม
บรรยากาศดีนครพนมได้เบิ่งต่างประเทศแบบ แบบบ่ต้องเสียเงิน
แม่นครับ ปาดวิว วิวนะครับ วิวเห็นภูเขาแล้วก็จะมี แพแต่ละลำนะครับนี่ก็จะมีแพแต่ละลำของชาวบ้าน อันนี้เขาก็รอคิวเหมือนกันป่ะพ่อ
ครับรอคิวรอคิว
อ๋อแพนี้ก็รอคิวออกเหมือนกันนะครับ โอ้โห สุดยอดนครพนมนะครับ มี มีที่นี่นะครับที่มาดูมาดูได้นะฮะ
ใกล้ที่สุด
อืม
ในนครพนม
ครับ วิวสวยมากนะฮะ
เรื่องน้ำโขงใกล้ที่สุด แคบที่สุดอยู่นี่
อืม แถมยัง ภูเขาเนาะพ่อ
ครับ
ภูเขาก็งาม แล้วก็มองเห็นเอ่อพระธาตุอย่างพ่ออันนี้
พระธาตุสีโคตร
โอ้อันนี้ก็จะเป็นพระธาตุสีโคตรตะบองนะครับ
มอง
ที่อยู่ฝั่งสปปลาวห่างจากนี้ไปประมาณจักเมตรพ่อ
ประมาณกิโลหนึ่งครับ
โอ้ประมาณกิโลหนึ่งนะที่มองไปนี่นะครับ นี่ สวย สวยจริงๆที่นี่นครพนมนะครับโอ้โห ผมมักสุดกับวิวภูเขานี่แล้วพ่อ
เออ
โอ้งามงามครับงาม วิวภูเขานี่สวยมากครับ อันนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิตนะครับผม
คนติดตามลายไปได้แล้วเดี๋ยวนี้
บัวลายแล้วพ่อ
เอาไว้มันจะไปกับเขาขึ้นหมด
อืมอันนี้ก็จะเป็นการสาวมองนะครับ
ครับ เช้าขี้เหยื่อ
อืมสาว
เตรียม
สาวขี้เหงื่อออกจากมองนะครับ
ครับ
โอ้อันนี้ความลึกประมาณเท่าไหร่พ่อที่เซอร์นี่
เดี๋ยวนี้ยังบ่ลึกปานใดครับประมาณสิบ สามสิบสี่เมตร
อ๋อประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น
น้ำลึกบ่
อันมองนี่แล้วผมจากมองลงไปในน้ำ
เมตรยี่สิบ
อ๋อประมาณเมตรยี่สิบนะครับอ๋อนี่ ปลาปลายังถือพ่ออันถ้ามองใหญ่ปะนี่
ปลาหมกบานปลาเข่ปลา
โอ้พ่อได้ใหญ่สุดนี่ประมาณจักโตพ่อ ไอ้จักโลเนี่ยนะ
โอ้ซุมนี้ยังบ่ได้ไง
อ๋อมันยังหมูแม่นยามมันบ่พ่อ
ยังถึงยามมันได้แต่สิบโล
ครับครับ
หกโลห้าโลห้าโลครึ่ง
โอ้ ห้าโลครึ่ง ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะพ่อ
ครับ
โอ
สามโลรอด้ ตัวสามโลนี่รอด
<laughs> สามโลนี่รอดนะครับได้ประมาณสิบโลขึ้นนะครับ
ห้าโลขึ้น
ห้าโลขึ้นนะฮะ อันนั้นคือเขาเอาป่าออกมาบอกพ่อหรือว่า
ไหน
เขาแล้วอย่ามอง
เอาสิโอ้มองออกมาตุกเลยครับตุกเข่าพูดเลย
อ๋อ
เขามาปล่อยปล่อยมองไป
แล้วเขายามยามยามใดพ่อปะนี่
พูดแล้วต้นไม้สูงนะพูดแล้ว
บ่หมายถึงว่าเขายามนะนะ
กับเรือล่องไปฮอดต้นไม้สูงๆก็ยาวไป
อ๋อแต่ตอนนี้เขาก็ยามอยู่พ่อหรือว่าเขายามเฉพาะตอนแรง
เขาก็ตอนนี้กำลังกำลังปล่อยมองนี่
อ๋อกำลังปล่อยมองตอนค่ำๆกันมายามนะพ่อ
บ่แล้วปล่อยเรือไหลไปก็
เอา
ต้นไม้ต้นนั้นก็ดึงขึ้นเลย
อ๋อปล่อยเสร็จก็คือยามเลย
ครับ
อ๋อ
ปล่อยลงไปจนไหลไปฮอดจุดที่เคยยามเลยเคย
อันนี้คิวยามเลยมันวะนี่
ครับ ปล่อยยามเลยเด้นี่ปล่อยยั้งบ่ได้ยั้งเด้
อ๋อ
ปล่อยไหลไปตามตามจุดมัน
เฮ็ดใดผมสิเบิ่งเขายามได้นี่
ก็เบิ่งบ่ได้นะครับไก่บ่ได้ ก็แต่ข้อเหนือเพน้ำพวกนี้ว่าเขายาม
บ่เวลาเขาเอาเข้ามานะพ่อเขาเข้ามาแพใด
เอาเขาได้พวกนี้ลาว